ไปไหนที่ว่าเราเครื่องบินบินลายนี้โอ้ที่นั่นเหรอ ได้นะ
ใช่
เมืองกระจัดกระจายกัน
ถ้าตรงนั้นไม่มีใครลงก็ไปเลยไปทางนู้นไง
อ๋อถ้าสามไม่มีคนก็ ถ้าสามมีคนก็พ้นไปหนึ่งใช่ไหม
ใช่
โอเค เพื่อนใส่ชุดอะไรมันไม่ได้ดูหน้าเพื่อนเลยเมื่อกี้ หน้าหมาเหมือนกันหรือเปล่า ข้างล่างนั่นใครอ่ะสามตัวที่บินเฉียวไปทางขวานั่นใครวะ
แก๊งเดอะด็อก แก๊งเดอะด็อกอะ
เก่งเดอะด็อก มีหนึ่งตีซ้ายมือ
งัดไม่งัดแตกแล้ว
เลี้ยวหนีไปละ ขวามือหนึ่งตีไม่หนี ส่วนขวาหลังหนึ่งตีไม่หนีเหมือนกัน แต่มันลงหมู่บ้านข้างๆแต่ไอ้ตี้นี้ไอ้ตี้ขวามือเนี่ยสามตัวเนี่ย
เอาไง
เอาอะ ซ้ายอีกสามตัวขวาสามตัว
เอาไงเข้าตลาดไหม
ตลาดไหนอะ
อ้าว มันมาเอารถ <laughs> ไอ้สามตัวมันมาเอารถ
แล้วมันไปไหนอะ
ไม่รู้แต่ไอ้ข้างล่างนี่ลงแล้ว
แล้วเราอะ
ตลาดเนี้ย เรางัด
งัดตัวไหนอะ
ไม่รู้หาปืนก่อนได้เอท
พี่ลงตลาดเหรอ ผมว่าผมต้องเสี่ยงว่ะทั้งนั้น ไม่ค่อยชอบมาเสี่ยงที่ใกล้คนด้วยปกติ โดนครับโดน ใครยิงก็ไม่รู้ อ่ะพี่ไปฟาร์มในนั้นกันแล้วเหรอ
กูกำลังจะไป เพื่อนไปแล้ว
เพื่อนเข้าแล้ว อย่านอกนะอายเขานั่น
ไป ไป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 
อ๋อผมต้องไปด้วยใช่ไหม
ใช่
ขอตึกนี้ตึกสุดท้าย โอเคครบ let's go โอ้ let's go โอ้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  ว่ายน้ำมาเลย ทำไมกลางเรือไม่ได้อ่ะ มันเขียนไว้ใช้งานในน้ำไม่ได้แล้วเกิดเป็นเรือทำไมอ่ะ
เอา เดี๋ยวสิใช้งานในน้ำไม่ได้
เอ้ย กลางเรือหน่อยดิ ใช้ไม่ได้มึงอยู่ ได้แล้วตรงนี้ มึงอยู่เนี่ยทั้งนั้นนะ รุดเรือ ข้างบนดุเดือดจังเจอตอเหรอ
ใช่
หมดยังอ่ะ
ยัง
ให้ช่วยใช่ไหม มาแล้วเนี่ยไหน
หมดแล้ว
มาแล้วเหรอ เพื่อนไปเอาเรือแล้วนั่นนะ เราว่ายน้ำไปขึ้นเรือพร้อมกันเลยไหม
ได้ด้วยเหรอ
เพื่อนไปแล้วอ่ะ เอาเรือพาย
กูก็ไปแล้ว <laughs> กูก็ไปแล้ว กูก็ไปแล้ว
ไปไหนอะ
กูก็โดดออกมาแล้ว
ไปไหนอะ
นี่ไงมาตามหลังเพื่อนมา มึงก็รู้อยู่กูเล่น support
เอาไปกันหมดแล้วเหรอ ไปด้วย
นั่นนะ
เอา
อ้าว
ผมก็กำลังมาพี่ เลือดจะหมดตัว
เอ้า
ทำไมอะ
ใครวะเพื่อนเราไม่ใช่เหรอ
เพื่อนเราตายใช่เพื่อนเราตายไปแล้ว
แล้วมันชักปลั๊กเหรอ
ทำไมอะ ไม่กากบาทไม่ชัก กากบาทคือตาย แต่ชักก็คือไอ้นั่น ขึ้นรูปชักปลัก กากบาทคือตายเฉยๆพี่สามารถเก็บบูชิปไปดึงได้ เก็บมายังอะ
เก็บแล้ว
เอาไปดึงเอาไปดึง
อยู่ไหนวะบูชิปไอ้ไม่ใช่ ที่ดึง
เสาดึงเหรอเสาดึงใกล้สุดก็คือตรงนี้ มาร์ค2แล้วก็เข้าวงได้เลย ยาน้ำไปในเบิร์ด
ไอ้เหี้ย
แล้ววิ่งไปเหรอ
ไม่ได้วิ่งมันอยู่บนบ้านเล็งอยู่
ดึงได้เปล่า
น่าจะได้ มันอยู่หลังไอ้นี่พอดีเลย หลังไอ้ตู้ไปรษณีย์
ควันถึงใช่ไหมเพื่อนไปดึงไหม
ถึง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  อื้อหือไอ้เหี้ยเกือบ
ผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
โอ้โห
พอดีเป๊ะ
ตายคู่
พอดีเป๊ะเลย พอดีเป๊ะเลยพอดีเป๊ะเลย เอาไปเถอะมีแต่คูณ2อะ ยกให้เลย ขวามือเสียงตีนได้ยินเป้าเพื่อน
เออ
จบ แล้วมันตัวเดียวด้วยนะ
ใช่
ปักยาใหญ่นั้นเต็มหลอดเลยเต็มทุกอย่างเลยด้วย แต่ยาที่ได้จากไอ้นั่นน่ะ
ได้จากกูไป
<laughs> นาที20วิโอเค จะไปไหนก็ได้เพื่อน
อีก สิบ
ถ้ามึงเข้าข้างหน้าแล้วตรงนี้ไม่มีคนกูก็เอาตรงนี้นะถ้ามึงมาตรงนี้แล้วไม่มีคนอ่ะ
สิบกว่าวิ
เฮ้ยเงียบว่ะ เฮ้ยเงียบว่ะ เฮ้ยเงียบว่ะพี่ เงียบว่ะ
เฮ้ย โอ้โห
เอาตรงไหนตรงไหนวงหนีแล้วนะเอาตรงไหน
ไหนดี
ต้องไป mark 2 mark 2ในวง
เอง มาร์คสองอ่ะ
mark 2ผมไม่รู้ว่าเป็นบ้านหรือเป็นอะไรอ่ะแต่ว่ามันอยู่ในวงอ่ะ ไม่ใช่
ไม่อะไม่ใช่บ้านด้วย เชี่ย
แล้วขับรถไปไหนล่ะนั่น
มาร์คสี่
mark 4มีคน
กับเพื่อนจะไปอะต้องงัดแล้ว
มันมีไอ้นั่นน่ะมันกางกระเป๋าเข้าวงอยู่เมื่อกี้ อ่ะมา2ตัว
หมาสองตัวกับคนหนึ่งคน
หยิบเกราะกับยาก่อนเลยหยิบสิเฮ้ย มีคนแน่ๆเสียงยิงอย่างนี้ แต่จำเป็นต้องเข้าโอ้โหโล่งสุด
เขาบอกว่าไม่มีอะไรเลย
ๆใช่
<laughs> ได้ฮาก้ากับอูซี่
โอ้โห
โอ้โห
ก็ยังมีนะก็ยังมีให้เล่นนะ ผมตรงนี้ปืนที่มีกระสุนแล้วก็สโคปมีอยู่อันเดียวเลย คือเราต้องปล้นถังน้ำมัน เราต้องเคลียร์ปั๊มนี่หว่า ระเบิดอัดเข้าไปเลย ไม่ถึงด้วย โอ้โห โอ้โหล่วงเลยดักอยู่หลังกำแพ้
โอ
ง อ้อยอ้อยโอ้ย อย่าเข้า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 
โอ้โห อูซี่ ทันเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวเข้าไม่ได้
อยากเข้าแล้วมึงจะหนีไปไหนเนี่ย
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ มาเอาลูกควันกันลูกควัน M79 แล้วหยิบปืนริวมาไม่มีกระสุนนะมีแต่ปืน
นั่นนะ
นั่นมีตรงนี้มีกระสุนเหลือป่ะ ไม่มีนี่ไงโอ้โหของดีเยอะแยะเลยเพื่อนไม่บอกกันเลยอ่ะ หลบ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  หลบ
ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป
วงนี้ สุดยอด
ใช่ หนีทุกรอบ
นี่สโคปผม ประหยัดกระสุนหน่อยประหยัดกระสุนหน่อย <laughs> อย่าเคาะเยอะ แล้วมันต้องเข้าวงอ่ะ
โอ้โหบนบ้านโอ้ยขวา
ใช่ หินนี่อยู่ในวงวะเนี่ย
ขวาปลายเนินต้นไม้
หินไม่ได้อยู่ในวง ซ้าย ซ้ายใกล้ๆเลย ซ้ายต้องเนินนี่ใช่ไหม กีที่ผมเดินโดนแถวเนินเนี้ย ไอ้หิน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 
โอ้โห
เฮ้ยรถไฟฟ้า
เชี่ย โดนป้างฆ่าเพื่อนไม่รอด
เออ
เรียบร้อยจบ ล็อบบี้ต้องการตัวถึง